ถั่วเราเนี่ยนะ
เออ
เอาลองถือให้หน่อยด้วยเนี่ยลองถือถั่วฟักยาวโชว์ให้หน่อยด้วย ฮึบอือหือ โอ้โห
ถือข้างนี้จะได้เห็นเข้าเอา
เออนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นเป็นยังไงแล้วดูกันเสียญาติพี่น้องเอ้ย
นั่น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  ยาว <laughs> ไม่ยาวจริงแล้ว
เอา เจอ
ลองยิบมาตั้งเส้นลองยืนยืดก็แขนด้วยนะ
เนี่ย
โอ้โหลองวัดก็แขนอย่างเงี้ยวัดวัด เออ เอาจับปลายมาเลยเอองั้น
เนี่ยเข้ากันเลยสามเส้นนะ
<laughs> นั่นนะโอ้โห โอ้โห
เป็นยังไงแล้วหมูสา
เป็นเป็น เป็นเมตรเลยเนาะ <laughs> เพิ่งจะเคยเห็นถั่ววะเรามันยาวเป็นแขนเลยไว้เรา
เออ เออ มันมีมาตลาดก็เห็นมา
เออไม่เคยเห็นนะเต้
เออมีไหมตลาดอะ
ไม่มีให้เห็นหรอกอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยมีก็ของยายนมนี่แล้ว
<laughs> โอ้ยชื่นใจเนาะโอเคแม่ชื่นใจเนาะรถกำลังเกี่ยวแม่ข้าวก็สวยตะเด็ดเลยเหรอ
ตั้งงามาสามหนสี่หนไม่เคยนี่เห็นว่านู่นปะกันนั่นไม่เห็นหัวคันนาเลย
โอ้โห ดูหัวคะนา ไม่เห็นหัวคะนาเลยเรา
เออหัวคันนานะ
มันดีจริงไว้เราเนาะ
ไปสายของกลางนาของคุณโคฟักหยอกเนาะ
ไม่มีหรอก
หัวเป็นตายจ้าถ้าหัวเป็นตายอะตายเลยยาวอะ
ดูข้าวออกเลยฮะดูข้าวออกจากหัวสีฮะ ออกให้ลุยลุยลุยเลยครับผม